ขึ้นหรอกในวิดีโอนะ
เดี๋ยวไหนดูดิ
อื้อหื
อื้อหือเห็ดยักษ์
อ ปีนี้
ป๊าดดูขา
อืม
โอ้โห
มีลูกแถวนี้ไหม
อ่อนด้วย
อ่ะ
ถอนมาดูสิ
อื้อหือ ดูไหม โอ้มีลูกอยู่นั้นน่ะ
เอ้ยกลับไว้กลับไว้
ถ่ายรูปให้หน่อย ถ่ายลายนอนอ่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวเออเดี๋ยวดูดูเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายวิดีโอก่อนเดี๋ยว
อื
ป๊าด
ม
ดู
ดูหน้าเขาเนี่ย
เท่ากับปั้นน่ะเท่ากับ โต๊ะ
ดูหน้าเขาเนี่ย
เอ้ย อันนี้มันไม่ใช่เห็ดอันนี้มันเห็ด
นี่
เออ
อือหือดูลูกเขา
อื้อหือ
ขอให้ขาดีๆ อืมมีดยังไม่เข้าเหนียวขนาด อือหือขาขายังโอเคไหม ไม่มีแมลงเลย
เห็ดสามรสเดนี่ อือหือ
สุดยอดเลยอ่ะ
ดูเราขอขอจับหน่อย
สวยสวยสวย
เนี่ยโอ้โหจับไม่ไม่คุ้มอ่ะจับไม่รอบอ่ะ
ดูขาซะก่อน
ใหญ่มันจะใหญ่อะไรขนาดนั้น
ใช่เนาะ ยอดเลย
ปาติโท
อืมเห็ดเห็ดฤดูหนาว
ไปไปต่อไปต่อ
ไป น่ารักจัง
โอ้ยสวยสวยสวย
ด
อื
ู
ม
อืม
นั่นนะ อือหือกรอบจัง
ดูออก อืมมีอีกไหม
โอ้ เด่นเด่น ไหนดู โอ้ย มันเพิ่งจะขึ้นไง
แข็ง
อ่ะ
แตกเลยดู
โอ้ยอย่างกรอบ
เหมือนมีโดนเหยียบนะเนี่ย
อืม
ทำไมหัวมันขาว
มันเพิ่งจะทะลุหญ้าขึ้นมา แถวนี้แหละแถวนี้แหละ
ว่าหมาชี้ใส่
โอ้ไม่ใช่หรอก โอ้
ค่ะ เหมือนจะแก่
อืม ใช่ไหม เห็นไหม เห็นไหมโอ้
โอเค
ขายาว โฟด้วยเป็นแมงว่ะ
อือหือ
โอ้ยหนอนกินหมดเลย เสียอะ
โอเคอยู่
ใช่ไหม
อืม เอาเป็นเชื้อแล้วกัน <laughs>
อืม
เป็นเชื้อต่อไป
นอนกินหมดละเสียดาย อืมอ่า ตอบด้วยบงบงไหม
อืม
นั่นนะ
อืม
ดึงขึ้นมาเลย
อืมสวยดอกนี้สวย
เฮ้ย ของแท้ทำไม
ขี้ไง ขี้หมา
ปลาเกิดขี้ม้าเลยอะ
ปุ๋ยอย่างดี
เอาไม่เก็บ
ไม่เก็บแล้วอยู่กับขี้เลยไม่เก็บ ขอดูหน่อยสิ
นี่
เซเว่นหน่อยสิ
นี่อะไรเนี่ย โอ้ย โอ้ยโก ยังไงเลย อ๋อสภาพป่า
เดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยวเราไปดูไว้นั่นเลย ไปดูป่า
โอ้นี่ก็เห็ดกอ
ไปดูป่านู้นดีกว่าป่าที่เราเจอดอกใหญ่ๆอีกตัวที่ตัวเลย
เห็ดกอเต็มเลยอ่ะ มีแต่รอยเขาตัดขาทิ้งไว้ให้ดู ใหม่ๆเลย
เอาไว้ให้คนอื่นมาเก็บเถอะ
ป่ะ
นั่นแน่ดอกนั้นน่ารักจะตาย
เอาเนี่ย นี่อะไรปุดๆนะ
นี่ก็ใช่ ลองดูสิ
เนี่ย ว้าย มันก็มีอ่ะ
มีเดินไปมีเยอะแยะนะ แต่เราไม่เอาไง
นี่เอาดูนี่ นี่
อืมเห็นไหม
เอาละ อย่าง อย่างน่ารักเลย ดึงๆเลย ไม่มีแรงไม่มีอะไรเลยเนาะ
อืมต้องขึ้น ไม่มีอีกเหรอ
โอ้ลงมาดอกเดียว
ฉันต้องโดดรั้วข้ามกลับไปอีกใช่ไหมเนี่ย
ใช่ <laughs> โอ้โห เห็ดเกาลักขาอ้วน อืออย่างงาม อ้วนตับ นี่ไหมเนี่ย อุ้ย อุ้ยใช่ ว้ายได้หนึ่งดอก